ตอนนี้ช่อง Board Game Wanderer ของเรามี TikTok แล้วนะครับ เข้ามาติดตามช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อย ตอนนี้เพิ่งจะทำช่อง ยังไม่มีคนติดตามเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน TikTok นะจ๊ะ สวัสดีครับทุกคน JC จาก Board Game Wanderer นะครับ วันนี้ในช่วง Unboxing นะ ผมไม่ได้มีแค่พัสดุปริศนามาจากตัวของ Board Game Geek Store นะครับ ผมยังมีเกมนี่นะครับ Food Chain ที่ผมจะเอามา Unbox นะครับ จริงๆผม Unbox แอบเล่นไปแล้วแหละ แต่ผมให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ แล้วก็ไอตัวกล่องปริศนาเนี่ยคืออะไรนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ มาดูกันนะครับว่าในกล่องนี้มีอะไรมาส่งนะครับจาก Board Game Geek Studio นะครับ ไม่ใช่ Studio ดิ <laughs> Store BGG Store นะครับ ก็ส่งมาไกลจาก Dallas Texas นะครับ โอเค Invoice นะครับ กล่องแค่นี้ มีกล่องแค่นี้นะครับ เป็น Geek Up Upgrade Your Game นะครับ อันนี้เป็นตัว expansion โอ้ ก็ตัววัสดุนี่ อันนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ So this one is plastic and I don't know how to use it yet. We got this part which is just <laughs> get rid of the empty space in the box. It's nothing. ก็นี่นะครับจะเป็นตัวที่เราจะเอามาเสริม โอเค ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันต้องประกอบยังไงบ้างนะครับ จะมีตัวนี้นะ กับตัวนี้ น่าจะต้องเอามาใส่ในกล่องนะผมลองใส่ในกล่องให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวแนะนำตัวของ Food Chain ด้วยแล้วกันสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะ จริงๆ Food Chain นี่เป็นเกมคลาสสิกนะครับ มันไม่ใช่คลาสสิกหรอก เกมมันก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้น แต่ว่า artwork มันเก่านะครับ เกมนี้เล่นได้ตั้งแต่ เดี๋ยวขอดูก่อน 2-5 คนนะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมง <laughs> โคตรนานเลยนะครับ So the play time is 2 hours to 4 hours แล้วก็ 14 ปีขึ้นไปนะครับ มีภาษาอังกฤษกับ ภาษาเยอรมันใช่ไหม
You need to get
Deutsch
the expansion because it has the expansion here.
Yeah,
Kimchi.
in case we have in the future.
Kimchi monster.
ก็ในกล่องนะครับ มันก็จะมีพวกการ์ดตัวละครนี้ผมแกะมาเล่นแล้วรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใส่มารวมๆรวมๆกันเลยนะ จริงๆมันต้องแบ่งแล้วแต่เราจะแบ่งไงครับ เพราะเกมนี้มัน simple มากนะ มีอาหารทั้งหมด 2 อย่างนะครับ มีเบอร์เกอร์ พิซซ่านะครับ แล้วก็เครื่องดื่ม 3 ชนิดนะ สำหรับเกมนี้เนี่ยเราก็จะแข่งกันเปิดร้านฟาสต์ฟู้ดนะครับ แล้วพอเปิดร้านเสร็จเนี่ย เราก็ต้องทำ marketing ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องบริหารทีมงานนะ เล่นจนจบเกมนะครับ ใครที่มีเงินเยอะที่สุดก็ชนะนะครับ เกมง่ายมากเลยนะ อันนี้เป็น เงินในเกมนะครับ แต่ว่าเวลาเราเล่นนี่ส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นชิปโป๊กเกอร์นะครับในการเล่น แล้วก็ แผ่น tile ต่างๆ การ์ดค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องซื้อ ไอ้ตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะว่า เวลามีตัว organizer แล้วมันจะ ดียังไงนะ ปกติเราต้องเรียงไอ้การ์ดพวกเนี้ยเรียงบนโต๊ะครับ มันเยอะมาก เพราะว่าแต่ละคนจะต้องหยิบการ์ดบ้าง หยิบ milestone บ้างนะ เดี๋ยวลองมา ดูกันนะครับว่าพอเรียงแล้วจะเป็นยังไง ก็นี่นะครับ เมื่อกี้ลอง ดูวิธีการใช้อยู่ นี่ไง ก็แค่เสียบเข้าไปแค่นี้นะครับ สำหรับ ตัวของฐานกล่อง กับตัวของ ฝากล่องนะครับ มันก็จะ มี 2 วิธีนะ เพราะว่าขนาดมันไม่เท่ากันใช่ไหมครับ แล้วก็นี่เสียบไปอย่างนี้เลย ง่ายๆนะ นี่ครับตัวของ bottom นะ ใช้หนีบตัวด้านในนะครับ หนีบอย่างนี้ ปั๊บ เรียบร้อย แล้วก็ อันนี้สำหรับ ตัวของ อีกด้านหนึ่งนะครับ ที่มันต้องให้เห็นด้านนี้ด้วยนะ ว่า มีอาชีพอะไรบ้าง นี่น่าเหมือนจะทำผิดด้านนะครับไม่เป็นไรเสียบไว้ก่อน โอเค ก็ เป็นการรีวิวสั้นๆนะครับ ว่าออกมาแล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ มันก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะทุกคน เดี๋ยวให้กล้องเห็นชัดๆก่อน นี่ เราก็จะใช้ตัวของฐานกล่องในการเก็บเสียบการ์ดต่างๆได้นะครับ ก็ช่วยได้เยอะนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้อีกอันนึงนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะ ผมดูอยู่ว่ามันครอบคลุมทุกอย่างไหม จริงๆมันก็เว้นที่ว่างไว้แล้วนะครับ นี่มี Night Shift Manager ด้วยนะครับ Lobbyist อันนี้ก็คือรวม ตัวของ expansion แล้วนะ เพราะว่าจะมีNoodle นะครับ Sushi Barista เนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็เนี่ย แค่เอาการ์ดนะครับของเราเนี่ยไปใส่ไว้ ตามช่องต่างๆนะ Kitchen Trainee ไหนวะ เนี่ย ใส่ไงวะ <laughs> <laughs> ประมาณนี้แหละ มันต้องใช้ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็วางเรียงไป โอเค ก็ให้เห็นนะครับว่าเป็นยังไง ตัวนี้ก็ผมซื้อมาประมาณ 30 กว่าเหรียญไหม น่าใช่นะครับ ใช้เวลาส่งประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ มาในกล่องก็กล่องแค่นี้แหละนะครับ BoardGameGeek นะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาสอนเล่นนะครับ Food Chain เดี๋ยวผมจะสอนแค่ตัว base ก่อนนะครับ เพราะว่าผมยังหาตัว expansion ไม่ได้นะครับ sorry จริงๆนะ เจอกันต่อไปคลิปหน้าครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ